ค่ะ เอื้อยก็ชื่ออุ๋งอิ๋งเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดฮู้จักแน่จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ
อันนี้เป็น บ้านลูกรัก
กำลังใจนะคะแซ่บบ่ สิ เป็นลม
สถานที่ที่สองนะครับเด็กประมาณเกือบ
อ่า
30คน
นี่จะพูดตาหักตาแพงตัวนี้พ่อเอาต่อไอ้แตะอยู่
นะครับ เด็ก เด็กเล็กก็นอนบ่ทันได้ตื่นครับตอนนี้เป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับน้องๆก็พักผ่อน
ฮู้จักพ่อโจบ่จ้า
หม้องนี้สิเป็น
นี่
สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับพี่น้องครับของ
ลูกพ่อนนท์บ่
อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่อามาเดียวได้มาเรียนอยู่นี่ครับอามาเดียวเป็นคนจังหวัด
ขอบคุณ
โอ้คู่แฝดด้วยเนาะ
มหาสารคามแต่ว่า มาเรียนอยู่จังหวัดขอนแก่นครับเพราะว่ามันอยู่ไกลบ้าน
มีผู้ใดใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องบ่ลูก
โอ้
ถ้าโตขึ้นถ้ามีแวว ไปอยู่กับพ่อได้นะไปอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ พ่อยินดีต้อนรับ ขอให้มีใจที่จะ เป็นศิลปิน ศิลปินนี่ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องอย่างเดียวนะลูก แดนเซอร์
บักหลากินข้าวไป ฮะ
หรือทำงานอยู่เบื้องหลัง
บักหลากินข้าวไป ได้หยังกิน
ศิลปินและศิลปะ
ได้อะไรกิน ตอนเที่ยงอ่ะ กินอะไร
อันนี้ต้องมีหนาคือลูกบอสโจนี่ลูกเสียนนท์นี่เห็นไหม
อ่า
ตัวหนาตาเปรี้ยวแล้วขี้ดื้อครับนี่นี่หัวจะปูแปดเลยกันนี่นี่ น่ารัก วันนี้น้อง YouTube ก็มานะนี่น้อง YouTube เห็นไหมนี่ โอ้ แฝดโอ้ ได้แฝดเว้ย โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้แฝดตัวนี้
น่ารักจังเอาถ่ายรูปเลยลูกนี่ โตขึ้นไปพระเอกสาวน้อยแพงนี่ยังไง ครับ ร้องเพลงได้ไหมลูกร้องเพลงเป็นบ่ ใช่หัวดีโอ้รอเลยลูกรอทั้งสองเลยคิวดำ ยังไง โตขึ้นไปอยู่น้ำพ่อเด้อ
ครับครับ
ไปบ่ ไปบ่เป็นหมอลำบ่เป็นนักร้องบ่
ครับ
ฮะบ่ครับสิไปเต้นหน้าห้านอย่างเดียววะนะ สิไปเฟียอยู่หน้าห้านอย่างเดียวเลยเพิ่นว่า จ้าจ้า ตะกี้เราก็มาที่โรงเรียนคนตาบอดในพระบรมราชูปถัมภ์ เราก็ไปที่นั่นก็ไปเลี้ยงอาหารกลางวัน ส่วนเรามาที่นี่ เราก็ด้วยความผูกพันกับท่านอาจารย์สุริยา มาหลายปีแล้วที่เรามามีสิ่งละอันพันละน้อยที่จะมาเติมเต็ม ตรงที่มันขาดตกบกพร่องเราก็มาช่วยกันเติม ในสังคมนี้ เราไม่แบ่งแยก สังคมที่เราจะอยู่ด้วยกันได้มีอะไรก็แบ่งปันให้กันก็คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะปันน้ำใจให้กัน ฉะนั้นวันนี้นะครับลูกๆหลานๆ ก็มาอยู่จุดนี้เรามาเห็น เราก็จะได้มีสิ่งหนึ่งที่เปรียบเทียบ ในการที่เราจะดำรงชีวิตกันต่อไปคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำความดีนั้นเราทำได้ พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆลูกๆทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคณะดูแลท่านอาจารย์สุริยาซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่ นะครับมาหลายปี นะครับบ้านตรงนี้เป็นบ้านที่ร่มเย็นดูต้นไม้ร่มรื่นดี วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาส่วนหนึ่ง เราจะมามอบปัจจัยเพื่อที่จะ ให้ เป็นการซื้อแพมเพิร์สหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ตรงนี้มันขาด เพราะว่ายังไม่มีใครที่จะ มาเราก็เลย หนึ่ง <coughs> ในจำนวนนั้น คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง ขอเป็นสื่อนำพาให้คนเข้ามาที่นี่มาช่วยอาจารย์ แล้วก็มาช่วยดูแลเด็ก นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กที่กำพร้าที่เป็นเด็กอ่อนที่อยู่อนุบาลไปเรียนอยู่ยังไม่กลับก็มีโตกว่านี้ไปเรียนยังไม่กลับก็มี เราก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งมาแบ่งเบาภาระหน้าที่ ให้กับอาจารย์ให้กับน้องๆเป็นกำลังใจ จะอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ อย่างที่บอกคนเราเลือกเกิดไม่ได้ ฉะนั้นวันนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งนำโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋ง พร้อมกับคณะ ตอนเย็นนี้จะเล่นอยู่ที่บ้านหนองยาแพทย์ ตำบลท่าพระหรืออะไรนี่แหละ นะครับก็มีโอกาสเมื่อมีโอกาสแล้วเวลาว่างไม่ได้ทำอะไรเอาเวลาว่างมาสร้างประโยชน์คืนกำไรสังคม ที่อยู่ร่วมกันได้ไม่แบ่งชั้นวรรณะ วันนี้เราก็มีโอกาสมาก็ ขอ โอกาสนี้นะครับที่จะมอบสิ่งดีๆ นะให้กับทาง อาจารย์เป็นผู้ดูแลโจนี้ไปให้ซ้อน ใส่ซอง ใครอยากจะร่วมต่อเติมยอด นะครับยอดตะกี้แม่หน่อยบอกว่าเหลือยอดอยู่ก็ เอาใส่ซองรวมกัน เอาอันนี้ เพราะว่า คนไหนที่จะร่วมบริจาค คนไหนที่จะร่วมบริจาคก็ ส่งบัญชี หรือโอนเข้าบัญชีบอสโจ หรือแม่หน่อยหรือเสียนนท์หรือยูทูบเบอร์ที่เดินทางมาทุกคนในตอนนี้ ส่วนหนึ่งน้องๆเด็กๆที่นั่งอยู่ที่นี่แล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็นอน ซึ่งเป็นเด็กอนุบาล นะเพราะว่าเด็กอนุบาลต้องกินแล้วก็ต้องนอนเพราะว่ามันจะสร้างความเจริญเติบโต จะสร้างความเจริญเติบโต ในการดูแลตรงนี้
วันนี้ขอบคุณไปยังนะครับถือเอื้นว่าสายบุญซะเนาะ สายบุญน้ำกันที่จะนะครับร่วมสนับสนุน เป็นกองทุนนะครับให้ น้องๆให้เด็กๆนะครับ แล้วก็ให้คุณครูนะครับได้ ไปซื้อ ในส่วนที่นะครับขาด ในส่วนที่ต้องการเนาะนะครับแล้วก็วันนี้แม่หน่อยนะครับเลี้ยงลูกชิ้นด้วยเด็กๆวันนี้อยากกินลูกชิ้น
แม่หน่อยเลี้ยงอีกแล้ว
ตอนนี้กำลังทอดนะครับลูกชิ้นนะครับ คิดว่าสมัยน้อยๆลูกชิ้นสีแดงสีเหลืองไหม เนาะสีแดงสีเหลือง แล้วก็นะครับแฟนเพลงแฟนคลับนะครับถ้าได้ชมการไลฟ์สดในตอนนี้ผู้ใดอยากจะร่วมสมทบทุน ผมเคยจำในว่าสมัยพ่ออยู่กับแม่ผมก็บอกตลอดว่าเมื่อเรามีแล้ว เราก็จงแบ่งปัน ให้นะครับตามกำลังศรัทธาหรือตามกำลังใจตามอำเภอใจที่เขาอยากจะร่วม
โอนมาแล้วคุณเยาวลักษณ์โอนมาหาที่ปู่สนชัย500 บาท
สา
สาธุ
ธุบุญนะเกื้อกูลล้นคำ
โอ้ได้บุญนำ
ครับ
นะครับ
กันครับพี่น้องครับ
แล้วก็สายแม่หน่อยนะครับเมื่อกี้ตกค้างนะครับก็จะมามอบตรงนี้นะครับ FC บ่าวต้อม100 บาท
นี่สาธ
แมุ่รินดา 1,000 บาท
สาธุ
FC ไทยลม200 บาท
สาธุ
พ่อท็อป 1,000 บาท
สาธ
แม่กุรกมล200 บาท
สาธ
แม่สุรัญญา 1,000 บาท แม่วรัญญา200 บาท
สาธุ
พ่ออุดม 2,000 บาท
สาธุโอ้200
รวมออก 1,800 ก็เหลืออยู่200เนาะพออุดมเนาะก็ลงไปเติมศูนย์เซ่ใช่ไหมเงินจะเข่าดากเจ้าของตัวนี้ นะครับพระมหาเมธาสิทธิ์
เอาขอบคุณ
นะครับเมื่อกี้เพิ่นมอบให้เรา300
พี่น้องหลายๆครับ
บาทจากทางด้าน ผู้พิการทางสายตาเมื่อกี้มาหมองนี้อีกเพิ่นก็มามอบให้อีกเพิ่นว่า ร่วมทำบุญให้กับเด็กกำพร้าสาธุอนุโมทนาบุญทั้งสองที่เลยให้จำนวนเพิ่มอีก300 บาท
สาธุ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 นำกันครับพี่น้องครับได้บุญนำกันเด้อครับเด้อ